จังหวัดศรีสะเกษ ตั้งอยู่ในภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง มีพื้นที่ประมาณ แปดพันแปดร้อยสามสิบเก้า ตารางกิโลเมตร หรือ ห้าล้านห้าแสนสองหมื่นสี่พันเก้าร้อยแปดสิบเจ็ด ไร่ มีประชากรรวมทั้งสิ้น หนึ่งล้านสี่แสนเจ็ดหมื่นสองพันแปดร้อยห้าสิบเก้า คน โดยมีการแบ่งการปกครองออกเป็นสองลักษณะ คือ หนึ่ง การปกครองส่วนภูมิภาค จังหวัดศรีสะเกษแบ่งการปกครองออกเป็น ยี่สิบสอง อำเภอ สองร้อยสี่ ตำบล สองพันหกร้อยสามสิบสาม หมู่บ้าน สอง การปกครองส่วนท้องถิ่น จังหวัดศรีสะเกษแบ่งการปกครองออกเป็นองค์การบริหารส่วนจังหวัด หนึ่ง แห่ง เทศบาลเมือง สอง แห่ง เทศบาลตำบล สามสิบห้า แห่ง และองค์การบริหารส่วนตำบล หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า แห่ง องค์การบริหารส่วนจังหวัดศรีสะเกษก่อตั้งตามพระราชบัญญัติองค์การบริหารส่วนจังหวัดพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบ ปัจจุบันบริหารงานโดย นายวิชิต ไตรสรณกุล นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดศรีสะเกษ ภายใต้วิสัยทัศน์ ศรีสะเกษเมืองน่าอยู่ คู่การศึกษา นำพาคุณภาพชีวิตที่ดี โดยอาคารที่ทำการตั้งอยู่เลขที่ สามร้อยห้าสิบ หมู่ที่ สาม ตำบลหนองไผ่ ถนนเลี่ยงเมือง อำเภอเมืองศรีสะเกษ จังหวัดศรีสะเกษ มีการแบ่งการบริหารงานออกเป็นสองฝ่าย ดังนี้ หนึ่ง ฝ่ายบริหาร ประกอบด้วย นายวิชิต ไตรสรณกุล ดำรงตำแหน่ง นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดศรีสะเกษ มีนายมานะพันธ์ อังคสกุลเกียรติ นายวิเชียร ธีรเลิศพานิช และนายอภิศักดิ์ แซ่จึง ดำรงตำแหน่ง รองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดศรีสะเกษ มีนายธนกฤษ จิริวิภากร นางสาวพัฒนันท์ แซ่จึง นายนิธิโรจน์ ณัฐสุทธินันท์ เป็นเลขานุการนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดศรีสะเกษ นางสาวสุดารัตน์เจริญประเสริฐ และนายบรรทูล ลวรัตนากร เป็นที่ปรึกษานายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดศรีสะเกษ สอง ฝ่ายนิติบัญญัติ มีนายวิสุทธิชาติ ปัญญาทรงรุจิ ดำรงตำแหน่งประธานสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัด โดยมีนายอธิคม เจงตระกูล และนายประสงค์ จริยาวัฒนชัยกุล ดำรงตำแหน่งรองประธานสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัด มีสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดรวมทั้งสิ้น สามสิบหก คน องค์การบริหารส่วนจังหวัดศรีสะเกษ มีนายไกรศักดิ์วรทัศน์ ดำรงตำแหน่งปลัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดศรีสะเกษ โดยมีนายสวัสดิ์ฤทธิสิงห์ และนางสาวรพัฒพรสายเย็น ดำรงตำแหน่งรองปลัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดศรีสะเกษ ซึ่งแบ่งส่วนราชการออกเป็น สอง สำนัก หก กอง หนึ่ง หน่วย ดังนี้ สำนักปลัดองค์การบริหารส่วนจังหวัด มีนางสาวทัศนันท์สุโพนะ ดำรงตำแหน่งหัวหน้าสำนักปลัดองค์การบริหารส่วนจังหวัด สำนักเลขานุการองค์การบริหารส่วนจังหวัด มีนายภาคภูมิ ราชสุนทร ดำรงตำแหน่งเลขานุการองค์การบริหารส่วนจังหวัด สำนักคลัง มีนางกนกวรรณสารปะ รักษาราชการแทนผู้อำนวยการสำนักคลัง สำนักช่าง มีนางสาวชัชดาปัสบาล ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการสำนักช่าง กองสาธารณสุข มีนางสาวรพัฒพรสายเย็น รักษาราชการแทนผู้อำนวยการกองสาธารณสุข กองยุทธศาสตร์และงบประมาณ มีนางกมลรัตน์ผุยคำสิงห์ ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการกองยุทธศาสตร์และงบประมาณ กองการศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรม มีนางอินออนบุญเนตร ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการกองการศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรม กองการเจ้าหน้าที่ มีนางวิสาขา ราชธา ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการกองการเจ้าหน้าที่ และหน่วยตรวจสอบภายใน มีนางชนชนก พันธุโอสถ ดำรงตำแหน่งหัวหน้าหน่วยตรวจสอบภายใน องค์การบริหารส่วนจังหวัดศรีสะเกษ ดำเนินงานภายใต้วิสัยทัศน์ ศรีสะเกษเมืองน่าอยู่ คู่การศึกษา นำพาคุณภาพชีวิตที่ดี ซึ่งมีพันธกิจและยุทธศาสตร์การพัฒนา ดังนี้ พันธกิจ หนึ่ง ส่งเสริมสนับสนุนและพัฒนาการศึกษาด้วยนวัตกรรมให้ได้มาตรฐาน สอง ส่งเสริมสนับสนุนและพัฒนาระบบบริการสาธารณสุข สาม ส่งเสริมสนับสนุนและพัฒนาทางด้านเศรษฐกิจและสังคม สี่ ส่งเสริมอนุรักษ์และฟื้นฟูทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมอย่างยั่งยืน ห้า ส่งเสริมอนุรักษ์และฟื้นฟูศิลปวัฒนธรรม ประเพณีและภูมิปัญญาท้องถิ่น หก ส่งเสริมสนับสนุนและพัฒนาการท่องเที่ยวและการกีฬา เจ็ด พัฒนาและยกระดับโครงสร้างพื้นฐานให้เอื้อต่อการพัฒนาในทุกมิติ ด้านยุทธศาสตร์ ยุทธศาสตร์ที่หนึ่ง การพัฒนาการศึกษา ยุทธศาสตร์ที่สอง การพัฒนาระบบบริการสาธารณสุข ยุทธศาสตร์ที่สาม การพัฒนาเศรษฐกิจและสังคม ยุทธศาสตร์ที่สี่ การพัฒนาทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ยุทธศาสตร์ที่ห้า การอนุรักษ์ศิลปวัฒนธรรม ประเพณี และภูมิปัญญาท้องถิ่น ยุทธศาสตร์ที่หก การส่งเสริมและสนับสนุนการท่องเที่ยวและการกีฬา ยุทธศาสตร์ที่เจ็ด การพัฒนาโครงสร้างพื้นฐาน
นอกจากนี้ องค์การบริหารส่วนจังหวัดศรีสะเกษยังมีภารกิจที่ได้รับการถ่ายโอน ได้แก่ อาคารพละศึกษาวีสมหมาย ความจุ สี่พัน ที่นั่ง ตั้งอยู่ที่ถนนทองมาก อำเภอเมืองศรีสะเกษ ใช้จัดการแข่งขันกีฬาในร่ม ทั้งในระดับจังหวัด ระดับประเทศ และระดับนานาชาติ โรงกีฬาอเนกประสงค์ จังหวัดศรีสะเกษ ตั้งอยู่ที่ถนนวันลูกเสือ อำเภอเมืองศรีสะเกษ ตรงข้ามโรงเรียนศรีสะเกษวิทยาลัย ติดกับอุทยานการเรียนรู้ศรีสะเกษ เอส เอส เค Park ใช้เพื่อแข่งขันและฝึกซ้อม กีฬาแบดมินตัน และกีฬาในร่มประเภทอื่นๆ อุทยานการเรียนรู้ศรีสะเกษ เอส เอส เค Park ตั้งอยู่ที่ถนนวันลูกเสือ อำเภอเมืองศรีสะเกษ ให้บริการแหล่งเรียนรู้เพื่อเด็ก เยาวชน และประชาชนทั่วไป สถานีขนส่งผู้โดยสารอำเภอกันทรลักษ์ และสถานีขนส่งผู้โดยสารเมืองใหม่ช่องสะงำ อำเภอภูสิงห์ ตลาดนัดเมืองใหม่ช่องสะงำ อำเภอภูสิงห์ รองรับการส่งเสริมการค้าชายแดน ไทย กัมพูชา ผ่านจุดผ่านแดนถาวรช่องสะงำ โรงเรียนระดับมัธยมศึกษา จำนวน สามสิบห้า โรงเรียน โรงเรียนระดับประถมศึกษา จำนวน สอง โรงเรียน โรงเรียนขยายโอกาส จำนวน สอง โรงเรียน ศูนย์รับแจ้งเหตุและสั่งการจังหวัดศรีสะเกษ หนึ่งหกหกเก้า หรือศูนย์อำนวยการแพทย์ฉุกเฉิน จังหวัดศรีสะเกษ บริการรับแจ้งเหตุฉุกเฉิน ออกปฏิบัติการ สั่งการและประสานงาน ไปยังชุดปฏิบัติการฉุกเฉิน ครอบคลุมพื้นที่จังหวัดศรีสะเกษ และในวันที่ สอง ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า องค์การบริหารส่วนจังหวัดศรีสะเกษ ได้รับการถ่ายโอนภารกิจ สถานีอนามัยเฉลิมพระเกียรติ หกสิบ พรรษา นวมินทราชินี และโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล จำนวนทั้งสิ้น หนึ่งร้อยสิบเจ็ด แห่ง ให้บริการด้านสาธารณสุข เป็นสถานที่ดูแลประชาชน ด้านสุขภาพ ที่ดูแลประชาชนตั้งแต่อยู่ในครรภ์ เกิด เจ็บป่วย และจนถึงเสียชีวิต การได้รับการถ่ายโอนภารกิจดังกล่าว จึงทำให้องค์การบริหารส่วนจังหวัดศรีสะเกษ มีภารกิจและความรับผิดชอบที่เพิ่มมากขึ้น ครอบคลุมทุกความต้องการ เพื่อคุณภาพชีวิตที่ดี และความเป็นสุขของประชาชนในพื้นที่จังหวัดศรีสะเกษ